สวัสดีครับผมกิตโภคินฮิรันพุทธิธรนะครับก็ได้มีโอกาสเข้ามาแบ่งปันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ เข้าเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรม 21 วันนะครับในการเข้าถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับของดร.ดีพักโจปานะครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ยานะครับที่ ได้กรุณานะครับเชิญผมเข้ามาในกลุ่มนะครับแล้วก็ตอนแรกก็งงๆนะครับว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่า หลังจากที่ได้มีโอกาสศึกษาเกี่ยวกับประวัติของ ดีพักโชปาแล้วนะครับก็รู้สึกนะครับรู้สึกทึ่งนะครับในการที่ ชื่อเสียงแล้วก็ การ ออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนนะครับก็เลยศึกษาจริงจังแล้วก็ตั้งใจนะครับก็พบว่าโปรแกรม 21 วันนี้นะครับเป็นโปรแกรมที่สามารถที่จะ ทำให้เรานะครับมีความเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตได้จริงนะครับแล้วก็ ตั้งใจที่จะเรียนรู้นะครับจนครบ 21 วันวันนี้นะครับก็ออกมาแบ่งปันนะครับทั้งหมดทั้งปวงที่ได้เรียนรู้ใน 21 วันนะครับ ผมนะครับปัจจุบันนี้นะครับทำอาชีพอิสระนะครับเป็นนักธุรกิจนักลงทุนนะครับแล้วก็ค้าขายนะครับ ในอดีตเนี่ย <coughs> ผมจะมีทัศนคตินะครับในการทำธุรกิจนะครับเป็น พอเราทำธุรกิจไปแล้วเจอปัญหาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยชอบนะครับมีความรู้สึกว่า ทำไปแล้วเจออุปสรรคเจอปัญหาซับซ้อนยิ่งทำยิ่งซับซ้อนปัญหายิ่งเยอะนะครับเราก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะทำเลยนะครับนั่นก็เป็นเหตุผลทำให้ธุรกิจหรือการงานของเราเนี่ยนะครับ พบกับ การชะลอตัวนะครับเราก็ไม่กระตือรือร้นไม่มี passion ในการที่จะทำธุรกิจนะครับ ไม่อยากจะเจอผู้คนขี้เกียจนะครับเรามีความรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยอิ่มตัวละนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ผมก็อายุ50แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าที่ทำมาทั้งหมดเลยเนี่ยก็โอเคแล้วนะดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอมาเข้าเรียนรู้นะครับโปรแกรม 21 วันเนี่ยค้นพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย ความเป็นไปได้ในชีวิตเราเนี่ยมันยัง มีเรื่องที่เราสามารถที่จะ ไปได้ดีกว่านี้นะครับแล้วเราก็สามารถทำดีได้มากกว่าที่เป็นนะครับเพียงแต่เราไม่รู้นะครับเราไม่รู้ว่าจริงๆวิธีคิดในการที่เราจะ มีความรู้สึกนะครับต่อสถานการณ์เนี่ยเราควรจะมีความคิดแบบไหนหรือที่เรียกว่า mindset นะครับว่าเราควรจะมีกรอบ <coughs> ในการที่จะคิดนะครับแบบไหนนะครับพอผมได้ ลองใช้บทเรียน 21 วันแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกให้ mindset เราเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับผมมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสำเร็จแล้วก็มีความเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานผู้คนหรือแม้กระทั่งเรื่องการเงินนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราให้การตัดสินนะครับกับ สถานการณ์ผู้คนเนี่ยในมุมมองใหม่ เนื่องจากเราเปลี่ยน mindset <coughs> ตามบทเรียน 21 วันนะครับเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีมุมมองที่ดีในสถานการณ์เดียวกันนะครับหลังจากนั้นมันก็ทำให้เราเริ่มมี passion นะครับผมเริ่มค้นพบว่าตัวเองกระตือรือร้นมากขึ้นมีความรู้สึกอยากเจอผู้คนอยากที่จะแบ่งปัน <coughs> สิ่งที่ตัวเอง ได้ค้นพบนะครับแล้วก็มีความรู้สึกตื่นเต้นนะครับนั่นก็เป็นเหตุผลทำให้เรากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งในหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการลงทุนของผมเนี่ยก็มีแต่เรื่องน่าตื่นเต้นมีความท้าทายมีความสนุกสนานมีความเพลิดเพลินนะครับแล้วพอเรามีความรู้สึกแบบนั้นนะครับแน่นอนครับผลที่ตามมาก็เป็นผลที่ดีขึ้นเติบโตขึ้นการลงทุนก็มีการตัดสินใจที่ดีขึ้นนะครับนั่นก็คือประสบการณ์ที่ได้รับนะครับก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยในโปรแกรม 21 วันนะครับหลังจากนี้ไปผมก็จะทำหน้าที่ส่งต่อนะครับโปรแกรมดีๆแบบนี้ประสบการณ์ดีๆแบบนี้ให้กับผู้คนเช่นกันนะครับก็หวังว่าวันนี้ออกมาแบ่งปันเรื่องราวแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับวันนี้ก็ขอแบ่งปันแค่นี้จบการแบ่งปันเท่านี้นะครับขอบคุณครับ